ตอนนี้เราก็อยู่ในพิธีปลงผม นาคตะวันเนาะ งั้นพระสงฆ์เนี่ยกว่าจะได้บวชในพระศาสนาเนี่ยท่านก็ต้องปลงผมก็ต้องโกนผม แม้บวชเข้ามาแล้วก็ยังต้องโกนผมอยู่ทุกกึ่งเดือนบ้างทุกหนึ่งเดือนบ้างหรือว่านานที่สุดก็ไม่เกินสองเดือน การปลงผมหรือโกนผมนั้นเป็นวินัย ที่พระสงฆ์ต้องปฏิบัติ นั้นการที่ไม่โกนผมแล้วปล่อยให้ผมยาวเนี่ยเป็นอาบัติด้วยผิดวินัยด้วย แต่วินัยไม่ใช่เพื่อวินัย วินัยต้องพัฒนาเข้าถึงธรรมะ นั้นเมื่อปลงผมแล้วนั่นเป็นการกระทำตามวินัยถูกต้องเป๊ะ แต่ต้องพัฒนาไปจนถึงธรรมะก็คือทำสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นจนสามารถตัดกิเลสและทำลายกิเลสอย่างแท้จริงได้ ในการที่ปลงผมนั้นเป็นสัญลักษณ์เพื่อประกาศ บอกต่อประชาชนทั้งหลาย หรือเป็นสัญลักษณ์ว่าข้าพเจ้าจะฝึกฝนตนเองจนชำระกิเลสให้หมดสิ้นไปจากขันธสันดานได้พัฒนาเข้าถึงธรรมะให้ได้
เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ